สวัสดีครับ ผมช่างโดมบาดาลนะครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งผลงานการเจาะบ่อบาดาลของทีมงานเรานะครับ บ่อนี้เนี่ยจะเป็นบ่อสเปคของ งานของทางราชการนะครับ เราจะใช้เป็นการเจาะขนาด 8 นิ้วนะครับบ่อนี้ เพื่อที่จะเอาท่อ 6 นิ้วเนี่ย ลงไปให้ถึงก้นบ่อเลย อย่างท่อ 6 นิ้วที่ท่านเห็นที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราใช้จำนวน 16 ท่อนนะครับในความลึก 60 เมตร ที่จะหย่อนลงไปก้นบ่อ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทดสอบน้ำให้กับทางราชการเขานะครับ อันนี้เราทำการทดสอบมา 3 ชั่วโมง ปริมาณน้ำที่ได้เนี่ยเราสูบขึ้นมาประมาณ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องมือของเรานะครับ เป็นรถเจาะบาดาล ก็เข้าได้ทุกสภาพ พื้นที่นะครับ ไม่ว่าฝนมันจะตก บางทีถ้าเป็นรถใหญ่มันก็จะเข้าลำบากนิดนึง อันนี้จะเป็นรถของเรานะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างมาตรฐานพอสมควร ก่อนที่เราจะทำการเจาะบ่อบาดาลทุกที่นะครับ เราจะทำการใช้เครื่องมือสำรวจ ลงไปก่อนว่า ความลึกที่เราจะเจาะลงไปคร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกี่เมตร น้ำบาดาลเนี่ยมีโอกาสจะเจอย้ำนะครับว่าใช้คำว่ามีโอกาส เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเครื่องมือเครื่องไหนที่ จะการันตีได้ 100% สำหรับการเจาะบ่อบาดาลนะครับ เครื่องมือที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือสำรวจรอยแตกของชั้นหิน นะครับ อย่างบ่อนี้เนี่ยเราสำรวจแล้ว ความลึกของรอยแตกที่มีโอกาส มากที่สุดที่จะเจอน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30 เมตร เราเจอน้ำที่ความลึก 18 เมตรแล้วครับ 1 ตาแล้วก็ 27 เมตร 1 ตา แล้วก็เจาะลงไปจนถึง 60 เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ก็น่าพอใจครับ คือสามารถสูบได้มากกว่านี้ ปริมาณน้ำในบ่อคร่าวๆของบ่อนี้จะอยู่ประมาณ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ การสูบทดสอบตามแบบเนี่ยไม่น้อยกว่า 3,000 ลิตรต่อชั่วโมง เราก็ใช้ปั๊ม สูบขึ้นมาประมาณ 3,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาผ่านไปพอสมควร 3 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหา ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมครับสำหรับผลงานเจาะบาดาลของเรา ไม่ว่าจะเป็นบ่อ 6 นิ้ว 8 นิ้วหรือ 10 นิ้วเนี่ยเครื่องมือเราสามารถทำได้ครับ หากท่านต้องการบ่อแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถโทรมาคุยได้ตามเบอร์ในหน้าจอนะครับ 0969539660 ช่างโดมบาดาล แอนด์โซล่าเซลล์สวัสดีครับ